ครูครับ กระเป๋าตังค์โทรศัพท์หมวกกันน็อกผมหายครับครู ใจเย็นๆนะ เดี๋ยวครูประกาศตามหาให้ ประกาศประกาศ ท่านใดที่ได้นำกระเป๋า โทรศัพท์ หมวกกันน็อกของเด็กชาย เหินฟ้าท้าเวหาไป กรุณานำมาคืนด้วย ทางโรงเรียนจะไม่ดำเนินคดีใดๆทั้งสิ้น จนปัจจุบันก็ยังไม่เคยได้คืน ครูครับ ของผมหายครับ ได้ เดี๋ยวครูจัดการให้ เปิดกล้องวงจรปิดดูเลย เปิดกล้องวงจรปิดดูเลย
พูดถึงคุกที่ไร เพื่อนบอกอย่าเข้าไปนะ ถ้าข้างในสบายกูคงไม่ออกมา